วัสดีเจ้า วันนี้ครัวสาวบ้านนาจะพาเพื่อนๆ ยูทูบมาตำขนุนเจ้า ตำขนุนวันนี้เนาะ เครื่องปรุง นี่ กระเทียม หัวหอมนี่เฮาคั่วไว้เรียบร้อยเนาะ ลงมือตำเลยเจ้า หนุ่มน้อย หนุ่มวัยรุ่น อยากกิ๋น ตวยมาแอ่ว หนุ่มเหลือน้อยนะเจ้า หนุ่มเหลือน้อย ตะกี้ไปแอ่วงานโชว์แสดงสินค้าลาว มาตวยมาแอ่ว เถิงบ้าน อยากกิ๋นอาหารไทย ซื้อขนุนกระป๋องมาก็เลยเอามาตำ ตำหื้อกิ๋น หนุ่มเหลือน้อยนะเจ้า พริกคั่วไว้เรียบร้อย เฮาจะใส่บ่นักเนาะ ว่าเปิ้นบ่กิ๋นเผ็ดกั๋น เดี๋ยวถ้าครัวสาวบ้านนากิ๋นนี่ ครัวสาวบ้านนาก็จะเอากับเอา ใส่อีก 2 เม็ดนะ แคบหมูเจ้า แคบหมูนี่ใส่ไปเลยเนาะ นี่ ใส่ ครัวสาวบ้านนาจะใส่แคบหมูใส่ไปเลย ลำนะเจ้า ใส่แคบหมูอะ นี่สูตรของครัวสาวบ้านนาเนาะ เพื่อนๆ อยากจะลองทำก็เอาไปทำดูนะเจ้า สูตรครัวสาวบ้านนา ขอเวลาตำแป๊บนึ่ง เจ้า แคบหมูนี่เฮาใส่ไปเลย ใส่ไปแล้วเนาะ เนี่ยเอาขนุนนี่ใส่ไปเลย ใส่ขนุนไป งานโชว์แสดงสินค้าลาวเจ้า น่าเจื้อว่าไอ้ของกิ๋นกระป๋อง อัดกระป๋องอะ ถูก ของไทยนี่แปงเหมือนเดิม เหมือนอย่างกับอยู่ในร้านเลยนะเจ้า บ่เอามาโชว์จะอี้เนาะ เถิงเอามาโชว์ก็แปงเหมือนกับอยู่ในร้านเลย ขอเวลาต๋ำแป๊บนึ่ง เจ้า นี่เฮาจะเอาลงผัดกั๋นเนาะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่ใบมะกรูดเจ้า ใบมะกรูดใส่ลงไป ผัดใบมะกรูดนี่หื้อหอมก่อนนะเจ้าเนาะ ผัดใบมะกรูดหื้อหอมก่อน หอมหรือยัง แล้ว นี่เอาลงไปเลย โอ้ โอ้ ใส่มะเขือเทศลงไป รับรองอร่อยนะเจ้า สูตรนี่ สูตรของครัวสาวบ้านนา ใส่งาลงไป งาเม็ดนะเจ้า ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยนึง ใส่น้ำมันงานิดนึง เพิ่มความหอม โอเค เสร็จสรรพ หอมแดงลงไปเจ้า หอมแดงกับพริกไทย หอมแดงหั่นซอย น่ากิ๋นก่อเจ้า ใส่น้ำนักหน่อย ใส่หมดเลย นี่ น่ากิ๋นไหมคะ น่ากิ๋นเนาะ ตักให้ดูนะคะ ตักเสิร์ฟ ตักเสิร์ฟ ตักเสิร์ฟหนุ่มเหลือน้อย ตักเสิร์ฟหนุ่มเหลือน้อยก่อน สีสัน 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 ตักเสิร์ฟหนุ่มเหลือน้อย อ่ะ สักนิดนึง ตักแค่นี้ก่อน นี่ โอเค นี่ น่ากินไหมคะ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟเลยนะคะ น่ากิน สีสัน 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 น่ากินไหม โอ้ ลืมใส่ ลืมใส่ ちょっと待って นี่ สีสันน่ากินไหมคะ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราตักเสิร์ฟเลย หนุ่มเหลือน้อย
何？
食べてください。
あ、
ジャックフルーツ。
すみません。
食べてください หนุ่มเหลือน้อยไหม หนุ่มเหลือน้อย
いただきます。
ว้ายหนุ่มเหลือน้อยจัง <laughs> เจ้า วันนี้ขอบคุณอย่างนักเจ้า เพื่อนๆ ที่เข้ามาดูกัน ถ้าเข้ามาดูยูทูบแล้ว ถ้าเจอช่องของครัวสาวบ้านนาก็ฝากกดซับสไครบ์หื้อตวยด้วยเจ้าเนาะ เจ้า ขอบคุณอย่างนักเจ้า เจ้า สวัสดีเจ้า